สวัสดีครับเซลล์ตัวครับ วันนี้ก็มาส่งมอบรถลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับ ว่าลูกค้าชื่ออะไรแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อมดค่ะ
ชื่อมดชื่อจริงวรันพรเนาะ
ค่ะ
วันนี้มารับรถเป็นรุ่นอะไรครับ
อ่า ISUZU แซด ทีค่ะ
ISUZU แซด ทีนะครับ ก็รวมๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็โอเคค่ะ
โอเค ไฟแนนซ์แล้วก็เซลล์บริการเป็นยังไงบ้างครับ
ดี
ดีนะครับรถถูกใจ ถูกใจเนาะ ก็เอาสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดยัง ไม่ทราบว่าจะออกรถคันหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างดีแล้วง่ายยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นคำยืนยันจากปากลูกค้าสั้นๆให้ลูกค้าทุกคนที่อยู่ในสื่อโซเชียลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถติดต่อได้เซลล์ตัว ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สอง สอง ไอ ดี ไลน์ ที ยู เอ พี พี ดับเบิลยู ครับ วันนี้เซลล์ตัวขอขอบคุณคุณมดมากเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ